พืชเนี่ยกินแล้วอ้วนมีเชื่อไหมฮะ เช่นอะไรมั่งครับกินแล้วอ้วนเผือกมันนี่อ้วนไหม พวกไขมันนี่กินแล้วอ้วนไหมไขมันจากพืชมีไหมครับ ถ้าอยากกินพืชแล้วผอมอ่ะให้กินตามกลุ่มสอง คืออะไรครับกินใบกินดอกมัน ผอมเร็วมากเลย แล้วอยากเบาหวานลงไหมครับ กินกลุ่มสองเนี่ยกินใบกินดอกมัน เพราะแต่ละส่วนมันไม่เหมือนกันนะฮะ ส่วนใบส่วนดอกเนี่ยมันมีแป้งต่ำมีไฟเบอร์เยอะ เส้นใยเยอะ แต่ยืนยันนะครับดีมาก วิตามินแร่ธาตุเอนไซม์เยอะแยะไปหมดสารออกฤทธิ์ทางยาเยอะแยะเลยเชื่อไหมครับสมุนไพรทำจากพวกนี้เยอะเลย พวกใบกระดอก ท่านกินอาหารยาเลยนะ แล้วมันเป็นยาโดยธรรมชาติด้วยไม่ต้องเสียตังค์ด้วย ไม่ต้องจ่ายเบิ้ลไม่ต้องจ่ายค่ายาไม่ต้องจ่ายค่าอาหารสองอย่างมารวมอยู่ในที่เดียวกันคืออาหารยาเลยเชื่อไหมครับใบกระดอกเป็นอาหารยา แล้วถ้าท่านกินอย่างนี้ไปเรื่อยๆท่านจะต้องกินยาเคมีไหมครับ ไม่ต้องเลยเห็นไหมดีไหมฮะ วิธีการทำให้อร่อยก็มีหลากหลายนะครับจะไม่มีเวลาพูดตรงนี้นะ ผมว่าท่านฉลาดอยู่แล้วจะเอาใบมันมากินด้วยวิธีไหนดอกมันมากินวิธีไหน ให้ท่านรู้ว่ามันเป็นอาหารแคลอรี่ต่ำ แป้งต่ำ ไขมันต่ำและโปรตีนต่ำ ไฟเบอร์เยอะ ง่ายนะฮะ เดี๋ยวมันจะเริ่มยากขึ้นเรื่อยๆเพราะอะไรทราบไหมฮะ ข้อมูลมันจะมากขึ้นเรื่อยๆ ฟังแรกๆมันก็น้อยดี ทำไมผมไม่สอนหลักอาหาร5หมู่ทราบไหม ผมนี่จบแพทย์สอบเต็มเลย แต่ป่วยมันทุกโรคเลย <laughs> แสดงว่ามันล้มเหลว ล้มเหลวเพราะว่าเราไม่รู้ว่ามันอยู่หมู่ไหนไม่รู้กูกินไว้ก่อนละ แต่วันนี้กำลังให้ท่านรู้เลยว่ามันอยู่หมู่ไหน ไม่ใช่หมู่1หมู่2หมู่3หมู่4หมู่5เหมือนที่เขาบอก <laughs> มันอยู่หมู่2แบบกินใบกับกินดอก หมู่3กลุ่ม3นะฮะ พวกกินฝักกินผลกินหัว อันนี้จะแป้งเพิ่มขึ้นเชื่อไหมครับ ฝักผลหัวเนี่ยแป้งมากกว่าใบกับดอก เรายังต้องเลือกอีกด้วย ว่าฝักนี่ส่วนใหญ่ไม่ค่อยมีปัญหานะฮะเช่นถั่วฝักยาวถั่วพูนี่เข้าใจง่าย แต่พวกผลเนี่ยเข้าใจยาก ผลที่จะอยู่ในกลุ่ม3เนี่ย ต้องไม่ใช่ผลไม้ เพราะผลไม้เนี่ยจำนวนหนึ่งเนี่ยกินแล้วอ้วนเลย แต่ผลในกลุ่มนี้กินแล้วไม่อ้วนเพราะมันมีน้ำตาลไหมครับ ยังไม่มีถ้ามีน้ำตาลมันจะอร่อย พอจะอร่อยเนี่ยเราจะเป็นของกินเล่นเราจะเรียกมันว่าผลไม้ เพราะฉะนั้นพวกฟักแฟงแตงฟ้าบวบน้ำเต้าพวกนี้กินแล้วผอม แล้ว แป้งต่ำกินแล้วเบาหวานไม่ขึ้น ไขมันไม่ขึ้น ระยะยาวความดันลดลง เนี่ยฮะคือเรื่องอาหารยา ผมแยกให้ท่านจำเลย แล้วไม่ต้องไปปวดหัวท่องตำราสมุนไพรครับท่อง12กลุ่มแล้วกินตามกลุ่ม ถ้าอยากหายจาก NCD กินเรียงลำดับเบอร์1 2 3 4 5ง่ายไหมฮะ จำเลย ไม่ต้องไปรู้ ไอ้กลุ่ม5หมู่อีกแล้วฮะจำไอ้ประเภทเป็นก๊กก๊กอย่างเนี้ยไปกินตามก๊กเลย ก๊กนี่ผมเรียกว่ากลุ่ม ต่อไปก็กลุ่ม4โทษมันมีกลุ่มหัวด้วยนะ หัวเนี่ยเว้นเผือกมันนะฮะพวกนั้นแป้งเยอะ กินแล้วอ้วน กินพวกขิงข่ากระชายตะไคร้ ผอมเชื่อไหมฮะ หอมหัวหอมหัวกระเทียมกินแล้วผอม เนี่ยหัวแบบนี้นะ ถึงจะอยู่ในกลุ่ม3นะ ส่วนกลุ่ม4ผลไม้เนี่ยไม่ใช่ว่ากินแล้วผอมหมดไม่ใช่กินแล้วเบาหวานลง ทั้งหมดนะฮะ มันจะต้องเป็นประเภทนี้ครับเป็นผลไม้ที่ สุกแล้วไม่หวาน แสดงว่ามันเปลี่ยนเป็นน้ำตาลน้อยแป้งมันไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มันมีผลไม้ที่แป้งไม่ค่อยเยอะแล้วน้ำตาลไม่ค่อยเยอะคือกลุ่ม4อยากรู้หน้าตาเป็นไงก็ถ่ายรูปดู หรือสังเกตว่าอะไรที่สุกแล้วไม่หวานอยู่ในกลุ่มนี้ครับ เพราะฉะนั้นท่านก็กินไล่มาเรื่อยฮะกลุ่ม1 2 3 4แต่ไม่ต้องแบบเถนตรงขนาดว่าไม่กินป่าปนกันนะ <laughs> บอกโอ้นี่เดี๋ยวจัดชุดนี้ก่อนจานนี้กลุ่ม2จานนี้กลุ่ม3มาได้กลุ่ม4บางคนทำงั้นจริงๆนะ ไม่ต้องเดี๋ยวเอาศิลปะเนี่ยไปรวบรวมแล้วก็ปรับเป็นอาหารได้นะฮะ กลัวไม่ครบ <laughs> เรียงนะฮะอันนี้กำลังอธิบายในเชิงวิชาการว่า แคลอรี่มันเท่าไหร่ มันมีอะไรอยู่เยอะ อันนี้กำลังนัวเนียอยู่ในกลุ่มคาร์โบไฮเดรตเท่านั้นเลยนะครับเพราะพวกนี้มี ไขมันเยอะไหมครับไม่เยอะมีโปรตีนเยอะไหมครับไม่เยอะ เพราะฉะนั้นกลุ่มพวกนี้เราว่าด้วยคาร์โบไฮเดรตเกือบจะล้วนๆเลย กลุ่ม5ครับเป็นกลุ่มโปรตีน กลุ่มโปรตีนที่ถ้าอยากลดน้ำหนักเนี่ยต้องกินโปรตีนกลุ่มนี้นะครับ คือโปรตีนที่แป้งต่ำไขมันต่ำ กินถั่วแล้วอ้วนไหมฮะ อ้วนนะครับเพราะว่ามันมีทั้งโปรตีนแป้งแล้วก็ไขมัน อยากกินเนื้อสัตว์ที่ไม่อ้วนไหมครับก็ต้องกินที่ไม่ติดมัน อยากกินไข่ที่ไม่อ้วนไหมครับ ไข่ต้มไข่ตุ๋นเชื่อไหมครับว่ากินไข่เจียวแล้วอ้วน มันอ้วนจากไข่หรืออ้วนจากไขมันที่ทอด <laughs> เห็นไหมบางทีเราไม่แยกแยะบอกโหกินไข่แล้วอ้วนเพราะว่าไขมัน2ตะหลิวที่ท่านใส่ลงไปก่อนที่จะเจียวนะไอ้นั่นคือตัวอ้วน อันนี้นะมันเป็นของจริงที่มีอยู่แต่ว่าเราไม่ได้แยกแยะ วันนี้ผมมาแยกแยะแบบง่ายๆผมอะไรนะฮะ กินได้กี่ฟองเดี๋ยวไปดูภาคบ่ายมาดูว่าโควต้าเรื่องไตเรื่องมะเร็งอีก นะฮะอันนี้กำลังเรียงลำดับเรื่องความอ้วนความผอมอยู่ แต่มันมีประโยชน์สำหรับทุกคนเนี่ยเพราะเดี๋ยวคนไข้ไตเสื่อมคนไข้มะเร็งต้องเอาความรู้ตรงนี้ไปใช้ด้วยนะ แล้วผมจะไม่กลับมาเรียงหมู่อีกแล้วนะฮะจะพูดว่าหมู่อะไรหมู่อะไรงั้นไปเลยเพราะงั้นเดี๋ยวจะไม่ทัน เพราะนั้นก็ต้องคัดเลือกโปรตีนประเภทที่ แป้งต่ำไขมันต่ำ มีหน้าตาประมาณนี้นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าท่านกิน1 2 3 4 5เนี่ย ท่านจะมีหุ่นที่พอดีพอดีครับ ไม่อ้วนไม่ผอม นะแคลอรี่พอ สารอาหารครบ ไม่ป่วยครับ แล้วถ้าฝีมือดีอร่อยด้วย เพราะฉะนั้น หลักสูตรอาหารเป็นยาผมเนี่ย ไม่ตึงเกินไปฮะไม่ถึงขั้นต้องมังสวิรัติ ยังมังสาวิรัติได้ แต่ต้องรู้จักเลือกมังสา รู้จักเลือกเนื้อสัตว์ที่กิน เพราะฉะนั้นผมเนี่ยเดินสายกลาง ทำไมผมจึงสอนให้ท่านเดินสายกลางทราบไหมครับ เพราะผมก็อยากสายกลางด้วย <laughs> ไม่บอกโอ้โหแบบผมเนี่ย อะไรนะฮะมังสวิรัติผมกินเจผมถึงสุขภาพดี มันจะเหลือคนฟังอยู่ไม่กี่คนฮะ แต่ก็อยากให้คนที่ยังรับประทานเนื้อสัตว์รู้จักเลือกเนื้อสัตว์ที่รับประทาน แล้วท่านจะมีสุขภาพดีด้วยการรู้จักการกิน ไม่ใช่อาหารห้าหมู่แล้วครับกลุ่ม1 2 3 4 5ส่วนกลุ่ม6กลุ่ม6เนี่ยเป็นอาหารประจำ ของคนทั่วโลกเป็นอาหารหลัก อ้วนไม่อ้วนอยู่ที่กลุ่ม6เนี่ยฮะอยู่ที่เราควบคุมการกินได้หรือไม่ หลังอายุ30นะฮะเราต้องกินอาหารกลุ่ม6ลดลง ท่านดูหน้าตาเองนะผมไม่ไปเสียเวลาพูดชื่อแล้วนะฮะ ประเภทแป้งประเภทเส้นทั้งหลายนะข้าวทั้งหลายเนี่ย คร่าวๆนะฮะ คร่าวๆไม่เท่ากันเป๊ะเดี๋ยวไปจัดลำดับอีกทีนึง ต้องไม่เกิน2ทัพพีต่อมื้อแล้ว ข้าวก็ไม่เกิน2ทัพพีหลังอายุ30นะหลังจากนั้นไม่เกิน40ไม่เกิน2ทัพพีแล้ว แต่บางคน กินข้าวแค่2ทัพพีครับ แต่ไปต่อขนมปังต่อ พอเดินผ่านร้านข้าวโพดกินข้าวโพดอีกฝัก แล้วพอเข้าที่ทำงานปุ๊บขนมปังอีกชิ้นหนึ่งอีกไม่ใช่แบบนั้นนะครับ เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ หรือนะครับไม่ใช่และจำคำนี้นะหรือ เพราะฉะนั้นเวลาจำกัดโควต้าเนี่ยให้หรือ ไม่ใช่กินมันซะทุกอย่างเลยในนี้แล้วบอกว่าคุม บางคนบอกโหหมอยิ่งกว่านี้อีกกินข้าววันละครึ่งกินข้าวมื้อละครึ่งทัพพีเองทำไมอ้วน พอไล่ดูปุ๊บไอ้กลุ่มอื่นมาไอ้อย่างอื่นไอ้นี้มาอีกเต็มเลย ไม่ใช่นะครับมันเป็นกลุ่มเดียวกันหมด เป็นกลุ่มที่ให้แป้งสูง กลุ่ม7ครับ ผลไม้แยกจากกลุ่ม4ยังไงครับ พวกนี้สุกแล้วหวาน น้ำตาลเยอะนะอ้วนเยอะแป้งมาก บางคนครับคุมเบาหวานคุมน้ำหนักด้วยกล้วยน้ำว้า อ้วนนะครับ เบาหวานขึ้นนะครับ ไขมันขึ้นไตรกลีเซอไรด์ขึ้นนะครับ เพราะว่าท่านเข้าใจผิด อาหารกลุ่มนี้มีคาร์โบไฮเดรตสูงและเปลี่ยนเป็นน้ำตาลก่อนที่ท่านจะกินได้เลยเพราะมันสุกแล้วหวาน นะเปลี่ยนความคิดใหม่ครับ จะมีนักวิชาการท่านไหนก็ไม่รู้ไปบอกว่ากินผลไม้แล้วไม่อ้วน กินผลไม้แล้วเบาหวานไม่ขึ้น ผมว่าคนที่เป็นเบาหวานในนี้จะมีประสบการณ์ถ้ามีเครื่องเจาะน้ำตาลเองจะรู้ว่าเป็นไงฮะกระฉูดเลย นะฮะ แล้วยิ่งไปกินกลุ่มที่8นี่ด้วยนะครับ ทันทีทันใดเลยฮะ <laughs> ทันทีทันใด รับรองครับ แต่อันนี้ต้องขอบคุณแจ็คหม่า ขอบคุณทำไมทราบไหม มันขนทุเรียนไปขายเมืองจีนฮะ <laughs> ชั่วโมงนึงขายไป 80,000 ลูก คนไทยจะโชคดี หนึ่งได้เงินดิได้เงินจากจีน <laughs> เขาซื้อทุเรียนเรานะฮะสองเราจะกินทุเรียนแพงขึ้นเอาแล้วโชคดีไง <laughs> ชาวสวนโชคดีเราโชคดีคือเรากินน้อยลง <laughs> เพราะมันแพงขึ้นนะฮะคิดในแง่ดีหมดเลยนะ ทุเรียนมันแพงขึ้นเอาชาวสวนก็โชคดีนะครับเขาจะได้ ลืมตาอ้าปากได้ แจ็คหม่ามันก็นิสัยดี ขนทุเรียนไปขายเมืองจีนนะครับ มองโลกในแง่ดี